ขออัญเชิญพระสาธิราชโปรดเมตตาประทานพรประทานกุศลณบริษัท M4 Entertainment จำกัดขอน้อมอัญเชิญณมณฑลขอพระกุศลโปรดเสด็จเป็นประธาน มาขอพรขอความสำเร็จ ขอมโรกธาตุสถิตถึงถิ่นพระสุภาอีกทั้งเจ้าวิมานเมืองฟ้ามหาไกรลาภเลิศ อีกทั้งพระมหากษัตริย์อันประเสริฐในแผ่นดิน ทั้งคุณพระธรณีคุณน้ำคุณพระเพลิงคุณพระโพธิ์ศพอยู่เป็นประจำ อาจารย์ผู้แนะนำหายสูญ จงสำนึกในสิ่งสิริสถาพรจำนวนเรืองรังสี ขอจงเสด็จโดยนภาวิถียุคนธร พระเยอเยี่ยมเรียนเมรุราชสิงขรโดยธรรมดานะครับแจกดอกไม้เลยครับ ประจวบกับได้เวลาปัจจุบันสมัย ประกอบไปด้วยเชิงเชิดวิเชียรชัยใหญ่ยิ่ง ในบรรดาเทพเจ้าสิงสถิตทุกทิศสาสาร มีพระกมลเบ่งบานสบายเบิก เมื่อทางปฏิบัติถูกต้องตามวิจัยเลขเทเวศ ต่างก็ประสิทธิ์ประสาทประทานพรวิเศษศักดิ์ บูชาแล้วสำเร็จเสร็จพลันตามเวลาเลิกการ ท่านผู้อยู่จงสิริสวัสดิ์ ขออำนาจพระพุทธคุณจงมาเป็นเสวตฉัตรวรรณมณฑลกากั้นเบื้องบนสรรพภัยอุปแล้ว ขออำนาจพระธรรมคุณจงมาเป็นประกันแก้วอยู่ในรอบ จงมาเป็นเขื่อนกั้นขอบเขตเวหา บำบัดทุกข์ปัดโศกโรคภัยวิดีทาเรื่องดี ขออำนาจพระสังคุณจงมาเป็นเดชสีชุบรักษาวีวัชรกุลพรปวีวรากุล ผู้บริหารพร้อมทั้งผู้ร่วมงานนักแสดงและบริษัท M4 Entertainment จำกัด ขอให้ทุกท่านนั้นพบแต่ความสำเร็จสำเร็จทุกประการขอให้ท่านบริบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สินศฤงคารเป็นต้นว่า ทรัพย์สมบัติที่มีวิญญาณและทรัพย์สมบัติที่ไม่มีวิญญาณ สังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์เหล่านั้นจงประเสริฐ ขอเทพเจ้าอนุฤทธิ์จงมาอำนวยอวยพรให้ท่าน ตั้งอยู่ในความสำเร็จสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา ด้วยอำนาจแห่งจิตศรัทธาในวันนี้ ท่านทั้งหลายได้จัดตั้งเครื่องสักการะบูชาพร้อมพวงมาลัยบุปผาดอกมะลิดาวเรืองดอกรักดอกกุหลาบแนบจิตแนบกายา น้อมถวายต่อองค์เทพเทวาพระบิดาพระมารดา ขอพระองค์ท่านทรงแผ่พระพรให้กับซีรีส์วายเรื่อง อัยย์หลงไน๋กำกับการแสดงโดยคุณกิตนันท์ อัญชนานันท์พร้อมทั้งนักแสดงและทีมงานทุกท่าน ได้ประสบความสำเร็จโด่งดังสมมาตรปรารถนา ผู้ชมชื่นชมชื่นชอบสมอุราสมมาตรปรารถนาทุกประการเทินขอพรจากมหาเทพ ในวันนี้ ขอพระบารมีประทานพรให้กับท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นวันดีเป็นวันคเนศจตุรถีซึ่งช่วงนี้ถึงวันที่ 9 กันยายนพระองค์ท่านเสด็จมาประทานพรให้ลูกหลานดีที่มีความศรัทธาได้รับพรได้รับพระเมตตาจากพระองค์ท่านเทพแห่งความสำเร็จเทพเจ้าอันเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย อุปสรรคใดๆบังเกิดมีพระคชสีเมตตาขจัดหายเปิดโอกาสทุกการพิชิตชัยสำเร็จได้ด้วยพระบารมี ครับเดี๋ยวเชิญนะครับท่านประธานนะครับถวายนะครับดอกไม้พวงมาลัยนะครับแต่องค์พ่อพระพิฆเนศวรนะครับ สิทธิเทวามหาเทวาสิทธิบารมีมหาบารมีโอมศรีคเนสายะนะมะหา โอมตังกมะปะตะเยนะมะหาโอมศรีคเนสายะนะมะหา โอมกังคณะปะตะเยนะมะหา
एकदन्तं द्वितीयकं तृतीयं कृष्णं पिङ्गाक्षं गजवक्त्रं चतुर्थकं लम्बोदरं पञ्चमं च षष्ठं विकटमेव च सप्तमं विघ्नराजेन्द्रं धूम्रवर्ण तथाष्टकं नवमं भालचन्द्रं च दशमं तु विनायकम् एकादशं।
จัดตู้เลยครับจัดตู้
Yeah, of course, please. Oh, brilliant. Okay. Welcome to Thailand.
स्नान काशीपुरी चंदन पंढरी संध्या सागरी तुम्हीच ना, करणे भिक्षा करविणे भोजन पांचाळेश्वरी तुम्हीच ना.